ได้มาพบขวัญตาสาวนาวา สาวนาก็โรมสุดสวยแม่สาวคิ้วโคมสาวบ้านสำโรงสาวปานแก้วตาย นางนาคามสาวงามขึ้นชื่อฤทัยจอมปลวกสูงโป่งเป้าลือไกลสุดสวยใช้ไหลคือสาวน้อยดอนซอน บ้านสังกุง ดอนชาติบ้านดงตาวัง สาวน้อยสาวสวยดอยชัง สาวดงตาวังเขาลือกระชอน หินห้องทางแดงแก้มแดงในตาเวาวอนสาวสวยคือสาวบ้านสองคนเป็นตาสะอ่อนสาวเมืองโพไซ
จังหวะสนุกสนานจังหวะฟ้อนจังหวะเซิร์ฟอีกหนึ่งจังหวะกับบทเพลงดอกฟ้าโพใสครับ
โอ้ยเด้อนางมาเด้อน้องเชิญมาชมที่มาเบิ่งหินบ้านไอ้อะไรของฝั่งโขงไหลคดโค้งเป็นวางเป็นเวิ้นมีมองตื้นมองเขินเห็นเวิ้นวังน้ำไปบังกำโพใส่คำบ้านพี่มีของดีของโกมาโชเจ้าสาว คนงามเคยไปไหมน้องคนงามละเคยไปไหมน้องไปชมปากบ้องบ้องเทพธาราให้ลาวสองฝั่งซ้ายขวาสิพาแม่วันตาไปเบิ่งป่านังเมือง ที่เฮือเบิ่ง3,000โบกมาเบิ่งหินโขกเป็นหลุมเป็นห้อยด้านนับหลุมแอ่งใหญ่แอ่งน้อยด้านนับหลุมแอ่งใหญ่แอ่งน้อยไอ้สิพาเนื้อคลอยไปถ่ายรูปเช็คอิน ลมเย็นเสียงนกบินต่ำเอาขาจุ่มน้ำริมฝั่งธารา คงนาทีให้ชีวิตชีวาสมบูรณ์ลูกลาอาหารมาคุย อุทยานธรณีสวยจริงใครได้มาเห็นเป็นต้องมนตราธรรมชาติสร้างสรรค์ล้ำค่าเป็นแลนด์มาร์คงามตาแห่งเมืองโพไซ ตะเวนงามยามแสงแดดอ่อนไอสิพางามงอนไปเห็นเบิ่งผาชันอยู่สวยเหมือนแดนสวรรค์อุทยานผาชันเบิ่งหินยามแลง เบิ่งแสงตะเวนสาดสาน้ำโขงไหลตาดโตนหินผ่านตา มาเถิดพี่น้องเฮามาเที่ยวเดินริมผาเบิ่งวิถีบัวใส ไทยบ้านจับปลาหากุ้งไอ้สิพาไปนุ่งผ้างามผ้าไหมดอกผักแว่นลายผ้าโพไซ ดอกผักแว่นลายผ้าโพไซสวยงามวิไลไปเบิ่งผู้ทำทองตามองลองเหลียวมาเบิ่งทิวทัศน์เป็นเวิงแนมเห็นโพไซ
ชุดนี้เป็นชุดการแสดงจากอำเภอโพไซนะครับ
ลุ่มผู้กองอยู่ไม่ไกลไม่ไกลอย่างขึ้นบันไดแห่งผาใจใจ
และเป็นขบวนของอำเภอโพไซด้วยนะครับนำทีมโดยท่านนายอำเภอโพไซครับนายพัฒนานันท์บุญมานัทครับนายครับโชว์ตัวด้วยคร
แซ่สองโพไซใจตั้ง แซ่สองโพัไซใจตั้งเชิญมารับฟังเบิ่งแย่งของดีเมืองโพไซ
บ ที่เดินถือพานอยู่ข้างหน้านะครับท่านนายอำเภอโพไซ
37 ปีสุขเกษมเปรมปีบารมีความ
และท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนายกเทศมนตร
ที่เรื่องเมือง 3,000 โบกแก่งหินน้ำโยกโขดหินเป็นห้อยหลุมเล็กหลุมใหญ่หลุมน้อยหลุมเล็กหลุมใหญ่หลุมน้อยความงดงามร่องรอยแก่งหิน
ี นะครับตำบลโพไซและหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมขบวนด้วยนะครับ หลังจากที่ดูต้นเทียนแล้วไปดู 3,000 โบกเที่ยว 3,000 โบกได้นะครับที่อำเภอโพไซครับ
มาเด้อท่านมาฟังในเมืองโพไซฝ่ายคำผู้นำได้ก่อเติมเสริมสร้างเพิ่มที่เรื่องยามีถอยคอยท่านมาเที่ยวชมคงไทยเมืองน้อย
นอกเหนือจากชุดการแสดงจากอำเภอโพไซนะคะ
ยังคอยท่านมางานเด่นให้มาเห็นให้มาเบิ่งพี่น้องไหลดำกองแห่เทียนเปลี่ยนกันสร้างให้ทานสุขสันต์ประเพณีอีสานบ้านเฮา
ก็ยังนำต้นเทียน มาร่วมโชว์ร่วมประกวดให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชมกันนะคะ
ย่อ
ต้นเทียนจากอำเภอโพไซเป็นต้นเทียนประเภทแกะสลักขนาดเล็กนะคะ
บ้านเฮา ย่อ
ส่วนด้านหน้าของต้นเทียนด้านบนแกะสลักเป็นครุฑยุดนาคหรือครุฑจับนาค ด้านล่างแกะสลักเป็นพญานาคราช ซึ่งเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่อในบารมีและพลังอำนาจที่มี ด้านข้างทั้งสองข้างนะคะ ก็แกะสลักเป็นพญานาคภาพกินลำตัว ด้านหลังต้นเทียนแกะสลักเป็นปางพระพุทธเจ้าทรงโปรดท้าวมหาพรหมซึ่งสถิตอยู่บนพรหมโลกชั้นที่3
Ladies and gentlemen, you have seen the show from โพไซพิทยาคม School called อุทยานธรณีสี่แสงเมืองอุบล ชนโพไซเมืองดอกฟ้าศรัทธาล้ำน้อมนำเทียน They expresses about the beautiful places in Posai district like ผาชัน3,000โบก National Geopark. And following by the next candle procession is a small carved candle from Posai district. It's telling us the story about Prince Siddhartha cutting his hair for his ordination. Along with both sides are the Nagas and the back of the Lord Brahma the Great.
ติดตามด้วยต้นเทียนจากอำเภอเหล่าเสือโก้กนะคะ ต้นเทียนประเภทติดทิ่มขนาดเล็กส่วนหน้า เป็นเรื่องราวของพระเวสสันดรชาดกตอนที่พระเวสสันดรให้ทานช้างแก้วปัจจัยนาเคนแก่พราหมณ์ชาวเมืองกลิงคลัตส่วนกลางเป็นต้นเทียนพรรษาทรงสี่เหลี่ยมย่อมุมไม้ 12 ตอนท้ายของต้นเทียนเป็นพระเวสสันดร พระนางมัทรีพร้อมกันหาชาลีออกเดินป่าเพื่อไปบวชเป็นฤาษีที่เขาคีรีวงกตท้ายสุดประดิษฐาน พุทธปางมารวิชัยทรงเอาชนะพยามารทั้งหลาย และโปรดเวไนยสัตว์และแวดล้อมไปด้วยเหล่าทวยเทพเทวดาและพญานาคราชผู้ทรงอิทธิฤทธิ์อยู่สองข้างต้นเทียนพรรษา
ครับนั่นคือต้นเทียนของอำเภอเหล่าสโกครับ ส่วนขบวนที่กำลัง